ครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับว่าดั้มซิ่ง อันนี้ก็มาถึงแล้ว เอาถัง รถ นิรนามไร้เงามาส่ง เจ้า ไร้เงาเขาเรียก แต่ผมจะเรียกมันว่าไอ้นิรนามไร้เงา โดยเอาก้านกล้วยครับมาส่ง ก็ นี่ครับถึงแล้วครับ เอฟ ซี ก็มาแล้ว อันนี้เป็น เอฟ ซี นะครับ เอาสวัสดีครับ เอาไปไหน มันถาม มัน ฮะ เออมันถามว่าบังเลี้ยงมาบ่บังเลี้ยงมาบ่มาสั่นว่า เออ ยังก็ท็อปท็อปแท็บ
เข้าข้างในไม่ได้ครับเดี๋ยวฝนตก
ครับผม ให้เขาไปมองไหนมองไปเลยเนาะ ไปล้างเขากันบ่ กดเลยแล้วหายังล่ะครับ
ฝนตกเนี่ย
ฝนตกครับนี่นี่ก้อนนอนเมืองคงนี่
ฝนตก ปากทาง ไม่มีอะไรเสียหาย ไม่มีบุบสลาย รับมาดีไหม ครับผม
อ่ะ
รอบสามตัว
เอาอ้วนแจ้อ้วนได้ช่วย
มาถึงแล้ว มันไปดีก็ต้องลำบากจังหน่อยตอนแก้ว โอ้ยมาเจออุบัติเหตุเฉยๆดอกเลยนั่น มอเตอร์ไซค์ตำหมา
ไปด่าด้วยเป็นลูกพี่นะครับ
นี่ครับเจ้าแมคโครเจ้ามาร์คไฟครับหัวหอสองร้อยครับ รุ่นนี้มาร์ควีป่ะ ไฟท้ายนี่ ไปหมดแล้ว ไอตัวนี้แหละตัวเก่ง ตัวนี้ต้องถึงถึงถึงถังเลยดิ ไปแล้วอ้วน ดั้มซิ่ง โอ้เป็นกิจการใหญ่โตครับมีกองหินกองทรายสต็อกไว้เลย คือแกมีรถโม้ปูนนะปัญหาแกก็เลยต้องมีอันนี้ นะครับ รับอ่าน่าจะ รับเหมาเทคอนกรีตทำถนน อบต.น่าจะ เป็นผู้รับเหมารายใหญ่เลยแหละถ้ามีครบขนาดนี้นะครับ โอ้ เสียงนิ่มๆเลยว่ะ เหลือไทยตัวหนึ่งครับ
เอาเดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายข้างล่าง
เออ ปากปากเหลือไทยตัวหนึ่ง
ดึงอันนั้นออกเห็นว่าเดือยนั่นน่ะ เออดึงออกหลายหนึ่ง เออ แล้วก็จับยกอันนั้นขึ้น หมุนออกให้มันอยู่ตรงกลางไหม เออแล้วก็ยกกันเดือยตัวนี้ขึ้น เออดึงขึ้น หมุนออกหมุนออกเออ
ปากมันบ่เคยพอนี่ ไอ้เขาเอิ้นว่าไอ้ยังก่อน อ่า ไอ้เนี่ยเขาเอิ้นว่ายังก่อนวัน
คือบ่ไว้
ไอ้ยังก่อน ไอ้ยังวะโอ้ยเว้าอยู่แม่มองเวียนนี่ไหม ไอ้ลอกโต อืม ตอนนี้แกะแล้วครับเหลือลอกตัวเดียว นะครับ เอาวันโทรศัพท์โตขึ้นมือแต่หำ โตเสียงหน่อยบ่
งาน
แต่ว่าภาพออกมาก็แค่แจ๋วดีมั้ย ดูโทรศัพท์ไอ้อ้วนมันมืดมากเลย ทำคลิปแต่มันมืดอะ แล้วของไอ้อ้วนมาดูของผมเด้อ โอ้ ดู
จะวางไหน วางไว้นี่ก่อนก็ได้เดี๋ยววางอย่าเดี๋ยวยกเดินหน้าเลย
Mark ไฟ เอส เค สองร้อย Mark V เขียนข้างรถว่า Mark V นะครับ โอ้ โซ่รุ่นใหม่เหมือนเฮาเลย
อะ
ตอนเฮาบ่ทันเห็น
ยัง
เห็นไหมโซ่ไหม โซ่เป็นตัว V ไหม
อาโอวี
เหมือนกันเลย ใช้ roller แทน carrier roller สองตัว
อยู่ไสบัดนี้
พอขับรถไปโค้เองเลยบอกครับเนี่ย
อืม
เบย
อยู่ไสบัดนี้
เอาเกาสลิงคล้อง
ตอนนี้ห้องก็ ห้องแบบแบบไหนคุณตอนนั้นคุณ
คล้องหัวไทยเขาหากันสี่เส้น เออหัวหัวไทยแล้วก็คล้องใส่จุดเดียวตรงกลางแล้วก็เอาลงเลย
อืม
แต่ว่าตอนเอาขึ้นน่ะเอาลอกเสาข้างหลังเอาไปโค้โยจกข้างหน้าแต่ว่าคันนี้มันสองร้อยมันได้อยู่ดอก
ยกไหวไหมวะ
ไหวไหวครับ
สองตันครับ
สองตัน
สองตันห้า
สองตันหาถังนี่บ่หนักช่างแล้วขึ้นสร้างแล้ว สองตันหา
อ้าวไม่หอดรถโม่
ปัญหานักกัน
สิบล้อ
เอามาดูกันว่าธุรกิจของอ่า ที่เพิ่นซื้อถังกับเรานี่เพิ่นทำธุรกิจอะไรบ้างนะครับ มีรถป้ายแดง ฮีโน่ ไอตัวนี้ยังไม่ได้เป็นโดมิเนเตอร์ป่ะเป็นแล้วนี่
เป็นแล้วครับ
เป็นโดมิเนเตอร์แล้วนี่มีไฟ
หนึ่งเจ็ดห้า
daylight นะครับ เจ โอ เจ็ด อี ไม่ใช่เอ้ย เจ โอ ห้า อี มันมันมันร้อยเจ็ดสิบห้าแรงเองป่ะ
ร้อยเจ็ดห้า
อืม เจ โอ ห้า อี รถโม่ปูนใหม่ๆเลยครับ แล้วก็รถกระบะดัม รถกระบะดัมข้างหลังครับก็รถป้ายแดงเหมือนกัน แล้วก็มีโฟล์คลิฟต์มีรถบดนะครับรถบดข้างใน ซาไก รถบดซาไกหนึ่งคัน โอ้ ธุรกิจใหญ่โตครับ ไม่ เอฟ ซี ไหม เดี๋ยวสติกเกอร์เอามาน้ำอยู่ เอาให้ผู้ละแผ่นเอาให้ผู้ละแผ่นละ บ่ต้องทวง ได้แท้ๆคนละแผ่นได้แท้ๆเอามาครบทุกคน เออดินดวนบ่มาดินดวนบ่มา ครูนินกับบ่มาเออบ่มาจะคนบ่มาจะคน นั่นแหละ เจ เอ็ม กับบ่มาเด้อ เออเออเออเดี๋ยวให้ดอก ฮะโอเค ได้ละ เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว เออไปไปไปหานอนไปเดี๋ยวสติกเกอร์ไปถ่า <laughs> บอกกับหมารูเรียงปะ เจ้าบุญหลงครับ มิตซูบิชิ เทอร์โบ นะครับ เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด โอ้เดิมๆเลยนี่ สีตั้งแต่เริ่มแรกเลยครับตั้งแต่เริ่มแรก เป็นรถมาก็เป็นสีนี้เลย อุ้ยคือเดิมกับเดิมเนี่ยหรอวะหัวเก่งไหม หัวบางยางดีตัวนี้ โอ้ยบักหลงบักหลงคันนี้นี่ซื้อมาแต่แรกๆเลยบ่
ครับตั้งแต่เริ่ม
ป้ายแดงเลย
เริ่มบริษัทเลยครับ
ป้ายแดงเลยติ
ครับป้ายแดงเลยแล้วก็มีซากอยู่หลังบ้านจอดเต็ม
โอ้ แสดงว่าเห็นมาโดนแล้วตัวนี้
ค่อยๆ ค่อยๆไล่ปุ๊กมาทีละคัน
โอ
ครับเพิ่งล่าสุดก็เอา
้
ยกด้ามออกเอารถเป่าแคดดี้ไป๋ต่อเนี่ย
อ อที่ที่ว่าใส่ถังอ่ะ
นั่นแหละครับอยู่โคราช
อืม เดี๋ยวเรามาดูคลิปอีกต่อไปของอ้วนนะครับตอนยกลง